ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีพระ คันธราชนะครับ เรียกว่าพระเหรียญหล่อคันธราชออกวัด สุทัศน์นะครับ ปี2484นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเก่าแล้วก็มีอายุพอสมควรนะครับ พระคันธราชองค์นี้นะครับจัดสร้างขึ้นที่วัดสุทัศน์ นะครับ โดยสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ เป็นผู้จัดสร้าง เป็นเนื้อทองผสมนะครับ แล้วก็ องค์พระก็จะมีขนาดหนาพอสมควรนะครับ สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็ก ซึ่งพระพิมพ์รุ่นนี้นะครับ มีการจัดสร้างด้วยกันอยู่2พิมพ์นะครับ พิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่จะมีราคา แพงกว่าพิมพ์เล็กนะครับ แต่วันนี้เนี่ยได้พระพิมพ์เล็กมาให้ชมนะครับ นะครับ ขนาดขององค์พระนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ หลังเรียบ แล้วก็จะมีการ เก็บงานด้วยการแต่งตะไบนะครับนี่ เก็บงานด้วยการแต่งตะไบ บางๆอยู่ด้านหลังนะครับนี่จะมีร่องรอยของการฝน ของการเก็บงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ก็มีการหลบเหลี่ยมหลบมุมนะครับนี่ก็จะมีรอยตะไบรอยแต่งนะครับบางๆ หรือแม้แต่ใน ด้านฐานนะครับนี่ด้านฐานก็จะมี การเก็บงานการเจียด้วยตะไบนะครับ ส่วนโลหะนะครับผมโลหะก็จะเป็นโลหะที่ ตึงนะครับ ตึง แล้วก็จะออกแก่ทองผสมนะครับผมก็ถือว่า เป็นพระดีพศลึกนะครับ เป็นพระที่ เรียกได้ว่าเป็นพระที่ออกวัดสุทัศน์นะครับ พิธีใหญ่ สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานในพิธีปลุกเสกนะครับ เรียกได้ว่าวัดสุทัศน์เนี่ย พระที่ ดังๆเนี่ยหลายหลายรุ่นนะครับ ที่ไปปลุกเสกที่อุโบสถ พระอุโบสถวัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเรารู้จักกันดีที่วัดเสาชิงช้านะครับผมใจกลางกรุงเทพมหานคร เชื่อกันว่า นะครับวัดสุทัศน์เนี่ย รัชกาลที่ 4 ท่านบอกว่าเป็นศูนย์กลางของประเทศนะครับ หรือท่านเปรียบเสมือนว่า เป็นศูนย์กลางของจักรวาล นะครับ เมื่อได้ไปทำพิธีได้ไป พิธีพุทธาภิเษกก็ดี พิธีเทวาภิเษกก็ดีที่พระอุโบสถวัดสุทัศน์เนี่ย วัตถุอะไรก็จะศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัตถุชิ้นนั้นก็จะศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดังนั้นเนี่ย วันนี้นะครับมี เรียกได้ว่าพระคันธราชนะครับ พระคันธราชก็เป็นศิลปะของประเทศอินเดียนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นจีวรนะครับเขาก็จะบิดเกลียวนะครับ บิดเกลียวพาดอย่างนี้นะครับ ผมนี่เป็นศิลปะคันธราช พระศกก็จะเป็นพระศกม้วนโค้งเป็นผมนะครับ จะไม่เป็นก้นหอยเหมือน ศิลปะทางสยามประเทศนะครับผม ศิลปะคันธราชเนี่ย ก็น่าจะสร้าง มาตั้งแต่สมัยนู่นแหละครับ ตั้งแต่สมัยหลังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานได้ประมาณสัก 500 ปีนะครับ ศิลปะคันธราช จากนั้นก็ได้ วัฒนธรรมตกทอดมาตั้งแต่การสังคายนาครั้งที่3พระเจ้าอโศกมหาราช ได้นิมนต์พระสมณทูตเนี่ย ได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา9สายนะครับ สายที่มาสุวรรณภูมิก็มา2รูปนะครับ นั่นก็คือพระ โสนะกับพระอุตระนะครับ นำพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ในดินแดน สุวรรณภูมินะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ จากประเทศอินเดีย นะครับ จากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระธรรมคำสั่งสอน หรือขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมภาษา ศิลปะ รวมไปจนถึงศิลปะคันธราชทางอินเดียก็ได้ถูกถ่ายทอดได้ถูกนำมา ประยุกต์ใช้กับท้องถิ่นท้องที่นะที่นับถือพระพุทธศาสนา